กลับมาในแง่ของสถานการณ์ของทรัมป์เมื่อสักครู่ก็ มีการเกริ่นไปแล้วว่าทรัมป์ออกมาประกาศนะ
อืม
ว่าทั้งอิสราเอลและก็อิหร่านเนี่ยเขาหยุดยิงกันแต่เรายังไม่เห็น
ครับ
message มาจากอิหร่านกับตัวของอิสราเอลนะ
คือต้องไล่เหตุการณ์ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในช่วงค่ำๆเนี่ยดูเหมือนสถานการณ์ยังนิ่งอยู่
อือฮึ
แต่พอช่วงหลังเที่ยงคืน
อืม อ่าอ่าอ่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันเริ่มจากข่าวการเปิดฉากของอิหร่าน
อ่าอิหร่านก่อน
ในการตอบโต้กับสหรัฐ หลังจากที่สหรัฐนะครับได้เปิดปฏิบัติการในการใช้เครื่องบิน
อืม
stealth ใช่ไหมเขาเรียก
อืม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 
เครื่องบินล่องหนน่ะ
อ่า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 ตัวแบนๆนะนะ
เข้าไปทิ้ง ระเบิด ใน พื้นที่โรงงานนิวเคลียร์สามแห่ง
อ่าอ่า
ของอิหร่าน
อ่า
แล้วทาง อเมริกาก็บอกว่าโอ้ประสบผลสำเร็จอย่างมาก
ครับ อืม
นะครับ มีการทำลายและทำให้
ครับ
เทคโนโลยี นิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ย
อืม
ถอยหลังไปอีก
อืมอืมอืม
ในการเริ่มต้นพัฒนาอะไรต่างๆก็แล้วแต่
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เมื่อช่วงสักประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน
ครับ
อิหร่านเปิดปฏิบัติการ
อืม อ่า
ในการที่จะยิงขีปนาวุธเนี่ย
ครับ
ไปยังฐานทัพ ที่อยู่ในต่างประเทศ
อืม อืม
ของสหรัฐ
อ๋อก็คือ สหรัฐซัดก่อนอิหร่านเอาคืนกลับใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
อ่านะครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่เมื่อคืนเนี่ยเราเห็นภาพปฏิบัติการในการยิงจรวดขีปนาวุธเนี่ยไปที่ประเทศกาตาร์
ครับ อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในฐานปฏิบัติการของ สหรัฐด้วยแต่โชคดีว่าพอยิงไปเนี่ยมันก็มีการสกัด
ครับ อือฮึ
แต่หลายคนก็วิเคราะห์นะฮะว่าคุณสุภชัยการ
ครับ
เปิดฉากเอาคืนของอิหร่านรอบนี้เนี่ยเป็นเหมือนเชิงสัญลักษณ์
อืม
ในการขู่ว่าฉันพร้อมที่จะตอบโต้นะ
อ่า แรงมาแรงกลับ
อ่า
อ่าพร้อมนะ
แต่ก็มีการวิเคราะห์กันอีกว่า ดูแล้ว แนวทางในการปิดช่องแคบ ฮอร์มุสเนี่ย
อือฮึ
ไม่น่าจะเอามาใช้
อ๋อ
อาจจะใช้วิธีแบบนี้แหละในการตอบโต้กลับไป
ครับ อ่าอาจจะไม่เพราะว่าแม้ว่ารัฐสภาของอิหร่านเนี่ยเขาเห็นชอบให้ใช้ได้ให้ปิดได้
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้
ใช่สถานการณ์มันไม่แน่ไม่นอนนะ
เพราะยังเป็นปัจจัยกดดันอย่างที่คุณสุภชัยบอกก็คือว่า เรายังไม่ได้เห็นปฏิกิริยาจากทั้งสองฝ่ายนี่คือคนที่สาม
อืม อืม
ที่เขาเพิ่งมาร่วมวง
อ่า
และเขาก็บอกว่า
ครับ
บรรลุข้อตกลงระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล
อืม อืม
ใน การที่จะ
ครับ
หยุดยิง
อืม
นะครับภายในสิบสองชั่วโมง
เออเออนะเขาใช้ keyword นะ เอ่ออิหร่านจะเริ่มหยุดยิงเมื่อครบ สิบสอง ชั่วโมง
ครับ
อิสราเอลจะเริ่มหยุดการยิงเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เอ่อผมว่า keyword เนี่ยมันน่าคิดนะว่าอิหร่านต้องหยุดก่อนนะ เพราะเขาใช้ว่าอิหร่านเนี่ยหยุดเมื่อครบ สิบสอง ชั่วโมงอิสราเอลเมื่อครบ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเมื่อครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วอิหร่านไม่หยุดล่ะ
อืมอืม
อิสราเอลในยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดมา จะหยุดหรือเปล่า
นี่ก็จะกลายเป็นอะไรเขาเรียกนะ
อืม
over overhang ใช่ไหมเป็นปัจจัยเป็นปัจจัยกดดัน
ครับ เป็น overhang อ่าแต่
ต่อตลาดลงทุนทั่วโลกอีก
อ่า แต่ระยะสั้นเนี่ยฮะ ด้วยลมปากของทรัมป์เนี่ย อย่างที่คุณจตุพรพูดถึงฮะ เอเชียวันนี้เขียวกันทั่วหน้าเลยนะ
อืม
แล้วก็เขียวแต่เมื่อคืนนะฮะ ทั้งราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงอย่างแรงเลยนะฮะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ แล้วก็ต่อเนื่องมาจากวันนี้ แล้วก็ตลาดหุ้นภูมิภาคของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็บวกเอเชียบวกอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อเบรกที่แล้วนะครับ
ครับ ล่าสุด
อือฮึ
ซี เอ็น บี ซี รายงาน
ครับ
อ้างอิงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่าน
ฮะ
ออกมา ปัดข่าวที่ทรัมป์บอกว่ามีข้อบรรลุข้อตกลงการหยุดยิง
อืม อืม
โดยระบุว่ายังไม่มีข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับการหยุดยิงหรือการหยุดการดำเนินการทางทหาร
ครับ
และหากอิสราเอลหยุดการโจมตีก่อนตีสี่ตามเวลาของอิหร่านทางอิหร่านก็จะไม่มีการตอบโต้
อืม อือฮึ
การตัดสินใจขั้นสุดท้ายถึงเรื่องการหยุดยิงจะมีการพิจารณาหลังจากนี้
อ่า
ถ้าฟังดูแล้วเนี่ย
ยัง ยังยังไม่จบนะ
ก็ ก็มันมีกลิ่นกลิ่นของการที่จะพร้อมจะเข้าสู่การเจรจา
อือฮึ อ่า
เรื่องของสันติภาพอยู่นะ
อ่า
ถ้าฟังดูแล้วเนี่ย
พอ พอจะมีทางเป็นไปได้อยู่
ไม่ได้ถึงปฏิเสธทั้งหมด
ไม่ได้ปิดข้อเสนอแนะ หรือว่า
เขาก็บอกว่าถ้าอิสราเอลเนี่ย
ครับ
หยุดโจมตี
อืม
อิหร่านก็พร้อมจะพิจารณา
อ่า เออ นะฮะ อันนี้เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะครับประเด็นนี้
อืม
แล้วก็แน่นอนละครับว่าโอเคละเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ใดๆได้กับสถานการณ์ของอิสราเอลกับอิหร่าน ถูกไหม
เปลี่ยนทุกชั่วโมง
อ่า เปลี่ยนทุกชั่วโมง